วันนี้มีนางฟ้านักปั่นมาด้วยครับ เสือแม่ฟางครับ พอเป็นสีสันให้เสือโซ่หน่อย โนนป่าบากข้างหน้าครับโนนป่าบากข้างหน้า โนนป่าบากข้างหน้าครับ เสือจีลากอยู่ เสือจียังคงลากอยู่ ใครจะระเบิดเนินครับ ใครจะระเบิดเนิน โอ้เมื่อย ใครจะระเบิดเนินครับ มา
ไปน้ำแน่ลากไปน้ำแน่
มามามา อ้าวเสือจีหลุดแล้ว เฮ้ย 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 โอ้ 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 ล้างล้างล้าง ฮะ โคกหนองนาโมเดล เสือสมีคำครับ เสือหมี ขอต้อนรับเสือต้อมครับ2 เดือนออกทีครับผม ทายไปปะ ทายอยู่บ่นี่ ทายอยู่ตัวนี้ เสือตุ้ยครับหนีเมียปั่นครับ <laughs> เสือจีครับ เฮ้ยหมา
บ่เอาอะไรเลยวะ
เออ โอ้แม่งรัดขวดไว้อ่ะ
ตกใจเลย
โอ้ยหอดดากแล้วเมื่อกี้นี่ แม่งนี่ <laughs> นี่ วันนี้มีนางฟ้านักปั่นมาด้วยครับเสือแม่ฟางครับ ไปแล้วครับ จ้างมาลาก
แล้วนั่นคือไปแล้วเนี่ย
โอ้ ทายเอาก่อนสองผัวเมียนี่ จวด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 คุณแม่ อยู่ข้างหลังดอก เอาก็ส่งเฝ้าเท่าไหร่ <laughs> โอเคไปเลย รอกลุ่มหลัง ไปเลย พอเป็นสีสันให้เสือโซ่หน่อย คุณแม่มาทักทายกล้องกันจักบาทนะ นี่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  นี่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  <laughs> ไป รอดูคุณแม่สปินครับ กลุ่มใหญ่ครับกลุ่มใหญ่ครับวันนี้รอบล้อมนางฟ้านักปั่นของเราครับ พอเป็นสีสัน พอเป็นสีสันให้กับเสือโซ่ครับ เนาะคุณแม่เนาะ ไปแม่ไปแม่ขอแม่ โซ่สปิริตเต็มที่เลยครับ ไปครับ เขียวอองตองเลยใช่ปะ เสือโซ่เปลี่ยนเป็นสีเขียวนี่ก็สีแก้มนี่เนาะ ว่าบ่ เนาะเนาะเนาะ ไปลากคนแม่ดูพี่ต้อมเลยเนาะ ข้างหน้าเล่นกันแล้วขอไปข้างหน้าก่อนแล้วกัน มาแม่พี่ต้อมมาแม่ ยังมาซับเนี่ย ล่อให้เล่นตัวนี้ ไปแล้วครับไปแล้วครับเสือหมี เสือหมีลาก ลากเบาๆเรามายิงที่เนินครับ ต่อหมีต่อ หลัง หลังจากนั้นเราก็ทิ้งนางฟ้าของเราไปเลยครับ ค่ะโอ้ ทำร้ายนางฟ้าของเรามาก ไปต่อครับ ดูกันครับวันนี้ เนินนี้จะมีใครเล่นหรือไม่ครับผม เสือหมีจะยิงหรือไม่ครับ เสือหมียิงหรือเปล่าครับผม ตัวตุ้ยอะ ชิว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  เสือทีไล่เบาแล้วครับ เสือทีไล่เบา บีบน้ำทิ้งหมดแล้วครับ บีบน้ำทิ้งแล้ว เราจะทำยังไงต่อไปครับ จะทำยังไงต่อไป ถ้าจะบอกว่าได้สิเมื่อยก่อน จับเกียร์ หาวเข้ามาไว้อย่างนี้ครับ ได้โอกาสยิงแล้วครับ ใครจะยิงไหมครับ ไม่มีครับ <laughs> เสือหมีเตรียมนะครับ เตรียมนะครับเตรียมแล้ว หน้าว่างหลังว่างก็ ขวาเลย ผมจะตามเสือหมีครับ หน้ามาเว้ย ตอนนี้กำลังดูเชิงกันครับ เบิ่งเซิง กำลังเซิงกัน เสือหมีพยักหน้าแล้วครับ รถคันนี้ไป ชึกแชก ตาชิว ตาชิว เห็นไหมถ่ายรูปอยู่เนี่ย เอาไหมเอาไหม พักพัก
สนามูแม่สิซื้อเบี้ยใหม่
เอากระเทียมกับหมู จ้างหมูเนาะ เลี้ยงเบียร์หมู พูดละสองขวดก็ว่าไป
สิเฮ็ดแพ้ให้ดอก สิแพ้ให้ดอก แพ้ให้เพิ่นเนี่ยเพิ่นสิได้เปรียบไหม
เขากว่าจังชนะ
เอาละครับแยกย้ายกลับบ้านครับผมเจอกันใหม่
ไม่ใช่ต้องการ
เจอกันใหม่ครับเจอกันใหม่ จุดนั้นพบครับมาเรียนเฟอร์นิเจอร์ครับ
หน้ามันงอนอ่ะ เหมือนประมาณว่า
เนี่ย
ขาไฟอันนี้ cooler เดี๋ยว cooler น้ำ
อันนี้เอ็นนี่
ผมครับผมเป็นฝ่ายเสบียง
อ๋อ
เสบียงครับ
เอาสองไฟหน่อยมันมืด
โลสองสามโลโลโล
ครับเดี๋ยว วันนี้เราจะไปสัมภาษณ์นางฟ้านักปั่นของเราครับวันนี้ร่วมทริปกับนางฟ้านักปั่นของเรา
ย่างเดียว
วันนี้เป็นไงบ้างครับผม
ขอไปสักลูกได้ไหม
วันนี้ครั้งแรกที่มีนางฟ้านักปั่นมาร่วมทริปกับเราครับ
ไม่ทันเลย
รู้สึกยินดีมากครับ ไปสร้างสีสันให้กับโซ่พิสัยทีมของเราครับ
ไปอีกสนุก เดี๋ยวต้องไปขยันซ้อม
ยอดมากสุดยอดมาก
จะเปิดไฟให้
วันนี้เราก็กำลังจะแยกย้ายกลับบ้านครับ เดี๋ยวให้แม่ฟังฝากถึงสาวๆที่อยากจะออกมาปั่นบ้างนะครับเชิญพี่น้องที่อยากจะปั่นครับ
ก็วันนี้ก็ปั่นสนุกดีนะคะ เชิญชวน นักปั่น แม่บ้านนักปั่นนะคะ ออกมาปั่นออกกำลังกายกันนะคะ สนุกมากเป็นการออกกำลังกายอีกแบบหนึ่งที่สนุกค่ะ เชิญชวนนะคะ